สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆสมาชิก FC ร้านพิเนตรออดิโอ ทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาววงการเครื่องเสียงกลางแจ้งครับคลิปนี้เป็นคลิปเช้าประจำวันจันทร์นะครับวันจันทร์ที่ 23 เดือนมิถุนายน 2568 นะครับผม EP นี้ผมมีในส่วนของตู้มือ2สภาพใหม่ๆนะครับสภาพมือหนึ่งนะครับผม เป็นแบรนด์ของช่างชายนะครับเข้ามา4ใบนะครับภายในร้านนะครับเผื่อท่านไหนที่ยังมองหาตัวนี้ผมให้ไปเลยตัวนี้ 99% นะครับลูกค้าซื้อไปได้ประมาณ 4-5 วันนะครับเอาไว้ใช้ลองดอกเฉยๆนะครับแล้วก็ถอดดอกนะครับผมสำหรับท่านที่ยังมองหาหรือว่าต้องการเอาไว้ใช้งานนะครับแวะเข้ามาชมได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับตอนนี้ขายในราคามือสองนะครับจัดไปนะครับใบละ 2,650 บาทนะครับใบละ 2,650 บาทนะครับเป็นแบรนด์ของช่างชายครับ อันนี้ยัง ใช้เปิด ยังไม่ถึงอาทิตย์เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับลูกค้าหมุนเงินนะครับก็เลยนำกลับมา ขายให้นะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับตะแกรงฉีกนะครับเป็นตัวรองท็อปนะครับตัวนี้ ดูครับผมสาดสีระเบิดยังไม่ถลอกเลยนะครับตัวนี้ ใบนี้ก็ถลอกนะครับผม สีถลอกนิดหน่อยนะครับตัวนี้สภาพนี้ 99% เลยนะครับ แต่ละใบนะครับผมดู ด้านบนนะครับ ด้านหลังสเปคคอนยังไม่ใส่เลยนะครับตัวนี้สเปคคอน ยังไม่ใส่ตัวสเปคคอนเลยนะครับผมยังเป็นเพจอยู่เลยนะครับ เปิดใช้ แค่ลองเฉยๆนะครับลอง test เสียงเฉยๆนะครับผมสำหรับพี่ๆสมาชิกท่านไหนที่ยังมองหาอยู่นะครับตัวนี้ราคาใบละ 2,650 บาทนะครับ ใบละ 2,650 บาทนะครับผมสวยๆนะครับสภาพ 99% นะครับ ใบนี้น่าจะอยู่ด้านล่างนะครับเวลา turn นะครับ เอาซ้อนกันนะครับผม สองใบด้านข้างน่าจะอยู่ด้านล่างนะครับส่วนดูตัวนี้นะครับผมสวยงามมากนะครับ มาดูในส่วนของขนาดกันบ้างนะครับผมขนาดตัวนี้เป็นตู้เปล่านะครับใบละ 2,650 บาทตัวนี้ขายในราคาตู้เปล่านะครับสภาพสวยๆนะครับ กว้างอยู่ที่56นะครับ56เซนติเมตรนะครับ ลึกนะครับผมลึก75นะครับ ลึก75สูงความสูงนะครับ ความสูงอยู่ที่80นะครับสูงอยู่ที่80เซนติเมตรนะครับผมใครที่เป็น FC ของช่างชายทางจังหวัด อุบลราชธานีนะครับตัวนี้แวะเข้ามาชมได้นะครับผมใบละ 2,650 บาทนะครับได้ตู้สภาพมือหนึ่งเลยนะครับตัวนี้ตู้สภาพมือหนึ่งถัดมานะเป็นในส่วนของ ดอก PR ครับดอก PR ตัวนี้ มีอยู่2ดอกนะครับ ตัวนี้มีอยู่2ดอกโครงหล่อสภาพนี้ก็สวยๆเหมือนกันนะครับขายในราคา ดอกละ 2,700 บาทรวมจัดส่งให้นะครับ 2,700 บาทรวมจัดส่งให้นะครับสวยๆนะครับตัวนี้ลูกค้าก็ซื้อมือหนึ่งไปเหมือนกันนะครับ ดูได้ดอกตึงๆเลยนะครับ สภาพใหม่ๆนะครับมีอยู่2ดอกนะครับสำหรับดอก PR 2,700 บาทรวมจัดส่งนะครับท่านที่ยังมองหาอยู่นะครับตัวนี้ซื้อไปยังไม่ได้ใช้งานเลยนะครับตัวนี้ ลูกค้าซื้อไปยังไม่ใช้งานแล้วก็จะเป็นดอก Challenger 1,200 วัตต์ตัวนี้จะเป็นดอกซ่อมแล้วนะครับผ่านการซ่อมมาแล้วขายในราคาดอกละ 2,000 บาทนะครับจัดไปนะครับ 2,000 บาทนะครับสำหรับ Challenger 1,200 วัตต์นะครับตัวนั้นนะครับส่วน PR นะครับดอกละ 2,700 รวมจัดส่งนะครับใครที่สนใจก็แวะเข้ามาเลือกชมได้ที่ร้านพิเนตรออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ที่เป็น power amp นะครับ power amp ก็จะมี AJ นะครับนี่ AJ ผมใช้ลองนะครับอาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับ AJ ตัว 3000 VZ นะครับตัวนี้ตัว 3000 VZ สวยๆ Microtech 3000 VZ คัน H นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 7,900 บาทนะครับใครที่ยังมองหาอยู่นะครับ 7,900 บาทนะครับผมตัวนี้ขับลง4โอห์มได้นะครับขับ 18 ดอก Challenger 650 นี้ได้ 2-3 ดอกเลยทีเดียวนะครับสนใจตัวไหนก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ Power Amp นะครับผมมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อครับไม่ว่าจะเป็นขับเสียงกลางขับ PS ขับตู้มอนิเตอร์ขับแหลมนะครับแวะเข้ามาชมได้นะครับผม ในส่วนของ สินค้ามือหนึ่งจะเป็น Microtech ตัวนี้นะครับ MT4 ขีด 1500D นะครับเป็นแอม class D นะครับตัวนี้อยู่ที่ 17,500 บาทนะครับใครที่ยังมองหาอยู่สอบถามเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวจะพาชมตู้มือสองนะครับตัวนี้ตู้มือสอง มือสองจะเป็น BV นะครับเป็นของแบรนด์ร้านนะครับยังอยู่นะครับใครที่ยังมองหาตู้มือสองอยู่นะครับสูตร BV 18 นิ้วนะครับตะแกรงฉีก ไม้อัด 20 มิลแท้นะครับใบละ 1,900 บาทนะครับใบละ 1,900 บาทนะครับสำหรับตู้ BV นะครับแบรนด์ร้านนะครับผม มี2แบบนะครับอีกเซตหนึ่งครับตัวนี้เป็นตัวหูจับซ้อไม้แบบ จับได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้ด้านล่างจะเป็นแบบ เหมือนกันนะครับผมส่วนตัวนี้นะครับบาร์เขาจะไม่เท่ากันนะครับแต่สูตร BV เหมือนกันครับผมตัวนี้จะเป็นตัวรุ่นใหม่นะครับแต่ขนาดเท่ากันหมดนะครับท่านที่ยังมองหาแวะเข้ามาชมได้นะครับมีอยู่4ใบนะครับผมมีอยู่4ใบ ตัวนี้ก็จะเป็นตู้ Armature นะครับ sub bass Armature นะครับตัวนี้ sub bass Armature ตัวนี้ตู้เปล่านะครับ ดูด้านหลังนะครับของ BV ตัวนี้จะเป็นเพจ Speakon ครับตัวนี้ ส่วนตัวซ้ายมือผมจะเป็น Speakon กลมนะครับ ใส่ดอกด้านหลังเหมือนกันนะครับผม ตัวนี้นะครับ ท่านไหนที่สนใจสินค้ามือสองก็แวะเข้ามาชมได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอครับไม่ว่าเป็นถังนะครับถังมาได้วันสองวันแล้วครับสำหรับถังขาวเก็บสายไฟหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆเกี่ยวกับเครื่องเสียงนะครับใบละ450 บาทนะครับไม่รวมจัดส่งนะครับสำหรับถัง เก็บสายไฟนะครับ ถังขาวนะครับใช้แข็งแรงนะครับสำหรับตัวนี้แข็งแรงมากนะครับ ใช้งานได้อเนกประสงค์มากนะครับสำหรับ ถังขาวนะครับผมใบละ450 บาทไม่รวมจัดส่งนะครับฝากพี่สมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ EP นี้คลิปช่วง เช้าๆนะครับมีสินค้าตัวไหนเข้ามาใหม่ผมก็จะหยิบยกมารีวิวให้กับพี่ๆสมาชิกได้รับชมกันทุกๆวันทุกๆเช้าครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ